สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ การเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะครับที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต วันนี้นะครับใกล้จะครบหนึ่งเดือนแล้วก็ครบหนึ่งเดือนแล้วแหละครับวันนี้นะครับ เรื่องราว story ของคุณแตงโมเนี่ย นำไปสู่ดราม่าหลายเรื่อง โดยเฉพาะห้าคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุที่คุณแตงโมเนี่ยพลัดตก อีกคนหนึ่งที่โดนเพ่งเล็งอย่างหนักและถูกวิพากษ์วิจารณ์ ในการที่ไม่อยู่ช่วยเหลือเพื่อนจนถึงวินาทีสุดท้าย ก็คือคุณกระติก เป็นทั้งเพื่อนคุณแตงโมและผู้จัดการส่วนตัวด้วย ล่าสุดนะครับทีมข่าวมีการเปิดเผยข้อมูลจากวงในคนหนึ่ง นะครับให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว เป็นแหล่งข่าวที่พอจะเชื่อถือได้ เล่าให้ฟังครับว่า เพื่อนของเธอเนี่ยรู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับสูงคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนี้รู้จักกับกระติกครับ แล้วเขาก็รู้สึกสงสารคุณกระติกเพราะดูเหมือนว่ากระติกเนี่ย จะเป็นคนเดียวที่อยู่ในห้าคนบนเรือเป็นคนเดียวที่ไม่มีใคร support เหมือนคนอื่นๆเลย ไฮโซปอ ไม่งั้นถ้าไม่แน่จริงคงไม่มีคำนำหน้าว่าไฮโซถ้าไม่มีตังค์ไม่รวย นะครับแซนแน่นอนข่าวออกมาว่าบ้านมีฐานะมาก นะครับส่วนในจ็อบเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกน้องของนายปอ โรเบิร์ตก็มีตังค์ครับเป็น ซี อี โอ บริษัทใหญ่ กระติก น่าจะเป็นคนที่ ไม่มีคน support น้อยที่สุด นะครับ จึงเพื่อนคนนี้ที่เป็นตำรวจเขาก็เลยอยากจะช่วย ก็เลยติดต่อไปที่กระติก และตำรวจที่รู้จักให้มาเจอกัน ปรากฏว่ากระติกเนี่ยยังคงยืนการตามคำให้การเดิมที่พูดไว้ทุกๆครั้ง ซึ่งตำรวจรายนี้เนี่ยเขาทำงานมานานครับ จึงรู้เลยว่าสิ่งที่กระติกพูดที่กระติกเล่าให้ฟังเนี่ยมันยังไม่ใช่ความจริงซะทั้งหมด แต่พยายามเค้นให้เล่าเท่าไหร่กระติกก็ยังไม่เปลี่ยนคำพูดทำให้ในที่สุดเนี่ยตำรวจคนนี้เนี่ย หมดหนทางที่จะช่วยเหลือคุณกระติกได้เพราะคุณกระติกไม่ยอมบอกความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับวงในยังบอกอีกครับว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วกระติกปากแข็งไม่ยอมพูดความจริงหรือเรื่องจริงเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่คุณกระติกเนี่ยเล่า นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลจากคนในวงใน ที่ทีมข่าวผู้สื่อข่าวเขาไปถามกันมา เขาก็ว่าอย่างนี้ครับบอกว่า กระติกเนี่ยรู้จักกับนายตำรวจระดับสูงนะครับแล้วก็อยากจะช่วยเหลือกระติกเนี่ยแหละเลยพยายามจะให้พูดความจริงออกมาเล่ามา เขาก็เล่าตามเดิมครับเล่าตามข้อมูลเดิมๆซึ่งตำรวจนี้เขาก็บอกว่าน่าจะยังไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดตามประสบการณ์ของเขา สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือกระติกยังไง แล้วก็สงสัยว่าสิ่งที่กระติกพูดกระติกเล่าให้ฟังเนี่ย มันคือเรื่องจริงหรือว่ากระติกยังไม่พูดความจริงออกมากันแน่ ก็คงต้องติดตามกันไปครับอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์คงจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้เพราะขณะนี้เนี่ยตำรวจกำลังรอพยานหลักฐานบางอย่างที่อยู่ระหว่างการพิสูจน์อยู่นะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ